สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึงพารวยเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ งวดประจำวันที่ 25 เมษายน 2565 มาแบ่งปันเนาะ ก่อนไปรับชมเราจะมาดูผลของวันที่ 24 กันก่อนนะคะ วันที่ 24 แอดให้วิ่งรูด3 กับ 8 เนาะวิ่งรูดที่ 3 กับ 8 นะคะ มาดูผลที่ออกนะคะนอยเฉพาะกิจออก 505 นะคะ05 ตารางตัวเด่น5 0 มานะคะพี่น้องจ๋าแต่ 5 ไม่มาเนาะ ส่วนล่าง 74 นะคะ ตารางตัวเด่น 4 มาเนาะ7แอดไม่มีนะคะอันนี้ก็หลุดไป ส่วนพิเศษนะคะ 098 เนาะ098 ตารางมานะคะ 9 ตัวที่แอดกลับคู่กับ 6 เนาะ เข้า 3 ตัวเนาะตัวเจาะแอดก็มานะคะพี่น้องจ๋าพิเศษบนเข้า 3 ตัวนะคะส่วนล่างนะคะ 83 เนาะ แอดมี 38 นะคะแล้วก็ตารางเรามาเนาะสายวิ่งสายรูดมาทั้ง 3 ทั้ง 8 เนาะฟันที่ 3 นะคะ พิเศษเข้าบนล่างเนาะแล้วก็ปกตินะคะ285 8558แอดไม่มีเนาะแล้วก็ล่าง 52 นะคะ 52 ก็หลุดไปเพราะว่าวันนี้แอดไม่มี 5 แต่ว่า 2 ตัวเด่นเรามานะคะส่วน VIP เนาะ658 อันนี้ก็หลุดไปเนาะส่วนล่าง 30 นะคะ30 มาเข้าตารางนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้เข้าตารางเด้อ30 เข้าตารางตัวเด่นเนาะสายวิ่งสายรูด 8 กับ 3 มา พิเศษเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะแล้วก็ VIP นะคะทั้งบนทั้งล่างเช่นกันเนาะปกติ 8 ก็มานะคะถ้าใครนำ3กับ 8 ไปวิ่งไปรูดก็ได้เนาะพี่น้องจ๋า สรุปแล้วนะคะก็คือตารางแตก 3 ตัวคือ 098 นะคะ แล้วก็ 83 เข้าตารางแล้วก็แอดมีตัวกลับนะคะ VIP 30 นะคะเข้าตารางเนาะ ไปตามต่อกันของวันที่ 25 นะคะ วันที่ 25 นะคะก่อนไปรับชมเนาะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋า มาดูตารางตัวเด่นกันเนาะว่าแอดมีตัวไหนกันบ้างนะคะ ตารางตัวเด่นก็จะมี4 2 9นะคะ9กับ6ก็ตัวเดียวกันเนาะแล้วก็7 0 1นะคะ อ้าวแอดลืมเขียนวิ่งรูดให้แป๊บหนึ่งนะคะไปเขียน6กับ9แทนซะงั้น สำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะใส่ตรงนี้แล้วกันนะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดวิ่งรูดที่1กับ7รูดที่1กับ7ฟันที่1นะคะ เผื่อใครอยากนำไปวิ่งไปรูดเนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดจับคู่นะคะพี่น้องจ๋า แอดก็จะมี21นะคะ01 71 73 75 79เนาะเดี๋ยวเรามาดูชุดกันนะคะ เดี๋ยวค่อยดูตัวที่เน้นนะคะ ชุดกันแอดก็จะมี92กลับหัวเป็น62ด้วยนะคะ82 41 63ก็กลับหัวเป็น93เนาะเดี๋ยวแอดเขียนไว้ให้นะคะพี่น้องจ๋าเพื่อป้องกันการลืมด้วยนะคะ93เนาะ62สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะตัวที่แอดชอบเนาะก็จะมี21 71นะคะ75 79เนาะ79ก็เป็น76ด้วยเด้อ แล้วก็92กับ63นะคะ รวมทั้งหมด4น้อยนะคะหรือพี่ๆจะนำไปเป็นแนวทางนอยอื่นก็ได้เนาะแล้วก็ถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้สามารถจับในตารางกำลังวันนะคะ3ตัวก็เช่นกันนะคะ สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ